กราบเรียนอาจารย์วีนัท กราบเรียนอาจารย์วิรารัตน์อ้ำเมืองบอย กราบเรียนอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์พุทธศออาจารย์โชคชัยและอาจารย์ประเสริฐที่อยู่สุโขทัยกราบเรียนดรไทยวิทย์ถนอมจิตที่อยู่สุโขทัยเช่นเดียวกันและศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและโรงละครแห่งชาติศิลปวัฒนธรรมไทย และ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยชมรมนาฏศิลป์ดนตรีไทย และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ชลวิศา พร้อมสุขจะมาในเพลง แขกวรเทศ และ เพลงแปะลาวสมเด็จ ขอบคุณค่ะ เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงเป็นเพลงแป๊ะนะคะที่อาจารย์บอกว่าให้ไปสอบอะค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ก่อน ราวสมเด็จก่อนนะคะ ในรัชกาลที่เก้าเอ้ยในรัชกาลที่ห้าค่ะ เพลงที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นเพลงแขกรอเทศและ เพลง เอ่อแปะและเป็นเพลง เราสมเด็จในรัชกาลที่ห้านะคะ และอาจารย์ผู้สอนคืออาจารย์วินัทอาจารย์วิรารัตน์อ้ำเมืองคบอยและที่ปรึกษาอาจารย์โชคชัย อยู่ที่โรงเรียนวัดบางรักใหญ่นนทบุรีนะคะใครสนใจติดต่อได้ที่อาจารย์วีนัทนะคะและอาจารย์วิระอ้ำเมือง เอช ที เอ็ม เอช ที เอ็ม เอ ดับเบิลยู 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 ต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทย ดอท ที โอ ดอท ซี เอช นะคะ ชลวิศาเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่แล้วเรียนได้เยอะมากกว่าแล้ว แต่โหมโรงโหมสิทธิ์ยังไม่ ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ชลวิศาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ